ไม่สบายนะครับหลวงตานอนอยู่ห้อง ICU ก็สวดมนต์ไปไปมามาก็เห็นตัวเองในชาติก่อน จากนั้นก็เห็นเจ้ากรรมนายเวรคนที่ทำให้เราเจ็บป่วย บางคนก็อโหสิกรรมแล้ว บางคนก็ยังไม่ยอม แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ดูท่าทางจะอาฆาตแค้นเรามากเลยเงี้ยครับหลวงตา
อ้าวก็ถูกแล้ว มันโดนอาฆาตแค้นเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ในภูมิที่ไม่ทุกข์มากไม่สุขมากพวกเนี้ย ถ้าพวกที่ทุกข์มากเนี่ยนะ มันก็จะน้อมมาก็จะโหสิละเพราะมันได้บุญจากเราคลื่นของความสุข แต่ไอ้สุขมากเนี่ยมันก็ไม่สนใจแล้วมันไม่เอาเวรกับเราละไอ้ที่พวกสุขสุขดิบๆเนี่ยนะ <laughs> มันอาฆาต
ครับ
มันก็จะบ่นเรามันทำกับผมในชาติที่แล้วยิ่งกว่านี้อีกนะอย่ามายุ่งกับผมอย่าเสือกกับผมโน่นนะ ไม่ต้อง เวลาไป สัพเพเรียไปนั่นนะ
ครับ
มัน พรรณนาถึง คนที่ทำมันไว้นั่นนะ
อ๋อ
ทรมานทั้งกายทั้งใจตรงนี้เหมือนคนทำในยุคนี้แหละ
ครับ
เหมือนคนจะกินสัตว์สักอย่างก็ไปทรมานมัน
อืม
เหมือนจะกินไก่นะ ต้องเลี้ยงมาแต่เด็กเอามะพร้าวให้มันกิน ขนมันก็ไม่มี ไก่กะทินั่นนะอย่างนั้น มนุษย์ก็บอกอยู่แล้วมนุษย์เนี่ย
เป็นตัวสร้างเหตุทั้งหมดนะครับ
ใช่
อืม
ไม่เข้าใจเรื่องอนาคตเนี่ย
ครับ
ไม่เข้าใจเดี๋ยวพบข้างหน้า เวลาทำไป ปัจจุบันยิ่งคนเป็นใหญ่นะ มีอำนาจมีนั่นเนี่ย สามารถจะทำดีกับมากนะ
อืม
ทำไม่ดีก็เยอะเลยอ่ะ
ครับ และอย่างเหล่าวิญญาณที่เขาอาฆาตแค้นนะครับหลวงตา มีเป็นไปได้ไหมที่เขาจะสามารถอโหสิกรรมให้เราได้
ได้ฮะเขาโดยหลวงปู่ ส่วนใหญ่เวลาสวดที่ไหนอะ สมัยก่อนอะท่านแนะนำว่า เองก็บอกข้าดิ ท่านแนะนำบอกข้า <coughs> เดี๋ยวข้าจะเทศให้มันฟัง ดังนั้นเวลาไปสวดมนต์ที่ไหนไปที่ฐานที่ไหนแล้วก็หลวงปู่ ทำให้เขาดูหน่อยอดีต ปัจจุบันอนาคตเป็นยังไง
ครับ
เทศให้เขาฟังหน่อย
อืม
เราก็ไม่ได้ที่สวดมนต์ไปท่านก็ ทำให้เขาดูเอง
ครับ
อดีตเขาเป็นยังไง
อืม
สักพัก เขาก็น้อมแล้วฮะ มีวิญญาณหลายวิญญาณเป็นหมู่เป็นฝูงเลยนะอยู่นะ ถ้าหัวหน้าไปมันไปหมดเลยนะ
ครับ
เคยเจอหลายที่นะ
ทำยังไงก็ได้ให้หัวหน้า
โอ้โห
น้อมไปได้
ไปหมดเลยตอนที่กำลัง สุดๆเลยนะตอนนั้นอะ ไปทั่วเลยอะ
ครับ
ตรงไหนที่มันตายเยอะๆอะไรประมาณนั้น
อืม
ที่ตายในอดีตพวกนั้น
ครับ ทำไมเวลาที่หนูพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่องเกี่ยวกับหลวงปู่นะครับหลวงตามักจะมีอาการทางธาตุก็คือขนลุกแล้วก็ในใจปลื้มปิติมีความสุขเนี่ยครับ
ถ้าถูกแล้วคลื่นมันมามันก็สุขละ
ครับ
คลื่นของความสุขมาไม่สุขได้ยังไงล่ะ
อืม
ขนาดเรานึกถึง ทรัพย์เรายังสุขเลยแต่ไม่สุขทางโลก
ครับ
<laughs> เราสวดมนต์เราก็สุข ถ้าเราสวดเข้าถึงอ่ะพุทธมนต์อ่ะเนี่ยแค่นั่งสวดมนต์เนี่ย
ครับ อืม
สุข สวดแล้วเพลินอ่ะเหมือนร้องเพลงอ่ะ
ครับ
แต่ปัญหาอย่างเนี้ยจะสวดยังไงฮะมันสุขเหมือนร้องเพลง
โอ้
ให้สัมผัสเหมือนร้องเพลงอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องสวดบ่อยๆ ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆมันใช้ไม่ใช่วันสองวันเนี่ยไม่ใช่ปีสองปีเนี่ย
โอ้ ครับ
ท่านบอกมันต้องตลอดชีวิตอ่ะ
อันนี้เหมือนเขาว่าเขาพูดคุยเรื่องหลวงปู่เหมือนเล่าประสบการณ์ว่าเจอหลวงปู่ได้ยังไงคุยเรื่องหลวงปู่ให้เพื่อนฟังเนี่ยครับ
ห้ามหยุด
มันก็มีอาการ
หลวงพ่อท่านแนะนำไว้แล้วตุ
ครับ
ในศาสตร์ที่ผู้นำในท่านน่ะเองไม่ต้องทำอะไร
อืม
พาเขานั่งสวดมนต์แค่นั้นเองอ้าวได้เวลาสวดมนต์
ครับ
แค่นั้นเองก็เปิดเทป เสร็จแล้วก็เองอธิษฐานถึงข้าหลวงปู่ หน้าที่ผมพาเขานะหน้าที่หลวงปู่ต้องทำให้เขา มีความศรัทธา ทำให้หลวงปู่ทำให้เขารู้ ว่าท่านคือใครยังไง อยู่ที่หลวงพ่อกันแล้วกัน
ครับ
แต่หลวงพ่อต้อง <laughs> ดูแลผมด้วย <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ครับ
นะ หลวงพ่อเทศเลย จัดการเลยแต่ทรัพย์เดี๋ยวเงินเดี๋ยวผมจัดการเอง
อืม อืม
บริหารเองประมาณนี้
ครับอืม
ง่ายนะทุกเนี่ยผู้นำ ในหลวงพ่อนะถ้าเป็นนะ
นำเขา ครับ
แต่อย่าเก็บนะทุก
อืมต้องกระจาย
อย่านะ ถ้าเอามาแล้วต้องกระจายนะ
ครับ
อย่าไปเก็บ
<laughs>
<laughs> ถ้าเก็บก็คือเก็บไว้รอที่จะต้องจ่าย
ครับ อืม
เดี๋ยวไม่มา
เดี๋ยวไม่มา
เดี๋ยวมันจะตัน เก็บมากเดี๋ยวจะเกิดความโลภอีกละ
ครับ
หลวงพ่อขอสักชาติจะว่าไปเที่ยว ศึกไปสักชาติเนี่ยไปนู่นแล้วแต่เนี้ย
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
<laughs>
ห้ามสะสม
ไม่ได้สะสมอย่าไปสะสม
ครับ
มันไม่ใช่ของใครหรอก
อืม อ่า อันนี้เขาบอกว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยหนูก็อยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือค่อนข้างจะเกเรอย่างเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้พอได้มาเริ่มรู้จักหลวงปู่หลวงตาได้มาเริ่มสวดมนต์กลับกลายเป็นว่า ติดการอยู่บ้านไม่ค่อยอยากออกไปไหนพอออกไปก็เหมือนมันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วเงี้ยครับ
แสดงว่าสวดแล้วเพลิน
ครับ
แสดงว่าสัมผัสได้อยู่ พอได้อยู่
อืม
ถ้าพวกนี้มีความสัมผัสพอได้อย่างพวกนี้จะหยุดนะเหมือนหลวงตานะ หยุดหมดเลยตอนใหม่ๆก็ไป เขาชวนไปกินเหล้าก็ไป ปีสองยังไปเลยทุก พอท่านบวชให้ก็ พอตอนหลังเนี่ย พอเริ่มเพลินไม่ไปแล้ว
ครับ
เพื่อชวนก็ไม่ไป ที่แรกก็ไปน่ะแต่ไม่กินนะ กินโค้กกินเป๊ปซี่
อืม
กินแก้มกินกับเยอะๆมันไม่ชวนแล้วตอนเนี้ย
ครับ
เพราะกับมันแพง <laughs> ไม่ชวนเรา
อืม
เราก็เลยไม่ได้ไป คือเราห่างจากมันน่ะไม่ได้ห่างเลยไง ห่างจากเพื่อนเนี่ย ไม่ห่างเลย ค่อยๆห่างไป
แล้วเพื่อนก็ค่อนข้างจะแปลกใจที่อยู่ๆเราเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไง
ถูกอ่ะ
ไป
มันก็รู้ว่าไปวัด
ครับ
มันก็ไม่ค่อยสนใจมันก็ไม่ชวนแล้วตอนหลัง
อืม
ยิ่งบวชยิ่งมันยิ่งรู้เลยอ่ะอ้าวมันเอาจริงนี่หว่าประมาณนี้แหละ
ครับ อืม มีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้คุณแม่เลิกเล่นหวยคะ จะได้ให้มีเงินเหลือเก็บบ้างเงี้ยครับหลวงตา
ไม่ยากอะไรเราก็เล่นกับแม่กับเพื่อน สวดมนต์ไปดิขอหลวงปู่ไหนแม่ก็เล่น
อื
เราก็เล่นด้วย
ม ต้อง
โอ้ยแม่หลวงตานะเล่นทุกงวดอ่ะตอนสมัยนั้นอ่ะ
ครับ
เล่นเท่าไหร่รู้ป่ะ50 60 บาทให้งวดหนึ่ง ตัวละบาท2 บาทตัวละ5 บาทแต่ตัวเป็นยาวเลยสูบทุกงวด ใครบอกตัวไหนก็ซื้อหมดแหละมันซื้อบาทเดียว2 บาทไม่สูบให้มันรู้ไปดิ ใช่ไหม
ครับ
ก็ถูกทุกงวดเลยแหละแต่บาทมันกี่ตังค์ละตัว
อืม เอาสนุกสนุก
มันเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
เหมือนคนเล่นไพ่นกกระจอกนะคนแก่ ไม่ได้มีอะไรคือต้องบวกก็ยังไม่จับไง มันเป็นการฝึก
ครับ สมองนะครับ
สมอง
เดี๋ยวไม่เป็นอัลไซเมอร์นะ
คนแก่จึงไม่เป็นอัลไซเมอร์ไง
<laughs>
เอาจริงๆตัวจริงๆ
อืม
ไอ้ไพ่ยาวๆเห็นไหม
อ่าครับไพ่ไทย
วง ไม่มีหนุ่มเขาไม่ไปเล่นนะ
ครับ
70 80 90นั่นนั่งเล่น
อ๋อ
ไอ้ไม้ยาวๆเขี่ยวมันนั่นนะ
ครับ นั่งทั้งคืนได้เสียกัน10 บาท20 บาทเนี่ยครับ
ประมาณนั้นแหละ
อ่ จะบาปไหมคะหลวงตาถ้าเกิดว่าเราหนีมาบวชโดยที่ไม่ได้มีโอกาสได้ดูแลคุณพ่อกับคุณแม่เงี้ยครับ
จะว่าบาป ก็ไม่ใช่นะ หลวงตาว่า ถ้าคิดพิจารณาจริงๆนะ พ่อแม่เนี่ย จะได้บุญไปกับเราเนี่ยโอ้ไกลนะตุ ไกลกว่าเราไปเลี้ยงท่านตลอดชีวิตเนี่ยสู้เรามาบวชนะ ยังไงเราก็นึกถึงท่านเนาะ ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดเรายังแผ่ท่านอยู่ บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณตั้งแต่อดีตนู่นนะ ถึงปัจจุบันและอนาคตลองคิดดู
อืม ครับ
ก็ได้บุญเราตลอดนะ ยิ่งเราไปสร้างโน่นสร้างเนี่ยเขาก็ยังได้อีกแหละ
เพราะทุกความดีที่เราทำมันก็เป็นสายใยไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราทั้งหมด
ถูกต้องยาวนานและยาวไกลเลย
ไม่ใช่แค่ชาติเดียว
ไม่อะ
ครับ
เขาไม่ได้มองชาติเดียวหรอกนักปฏิบัติธรรม
อืม
นักธุรกิจบุญเขามองเป็นโน่นอสงไขยโน่นเป็นหลายกับผู้เจ้าหลายองค์โน่น
อ๋อ
ไม่เหมือนนักธุรกิจ
ครับ
ทางโลกมันก็คิดชาติเดียวอะ
อืม
คิดทีละ10 ปี20 ปีอย่างหลวงตาทำงานน่ะ
ครับ
ที่ทำงานน่ะ มันบริหาร พิจารณากัน5 ปี10 ปีนะสุ
อืม
ถ้ามันพลาดเนี่ยเขาต้องประชุมแล้วประชุมเกือบทุกวันนะ
ครับ
<coughs> ทำไมตัวเลขมันไม่เพิ่ม ทำไมนั่นน่ะ จะขยายหรือจะ ลดจะอะไรเนี่ยโอ้นี่ธรรมดาวันมึงคิดจะตัวเลขอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
ตายแล้วก็ไปไหนไม่รอดนะ ดีแต่ว่ากรรมหนักมันก็จะมี แต่ติดอยู่ตาตุ่มซะส่วนใหญ่ ถ้าพวกกันเนี่ยว่าพูดถึง
ลองบอกหลวงปู่ว่าหนูอยากทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งให้หลวงปู่ไงครับหลวงตาเขาก็ได้ยินมาว่าหลวงปู่ว่าให้เองไปดูแลแม่เอง แล้วเขาก็ถามหลวงปู่อีกรอบนึงว่า คำถามเดิมเลยครับแล้วมันก็ได้คำตอบเหมือนเดิมว่าให้ไปดูแลแม่แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็มีหน้าที่คือดูแลแม่ทุกวันอยู่แล้วนะครับอย่างดีคือก็เลยอยากถามว่าเราต้องทำอะไรให้แม่เพิ่มเติมอีกไหมครับ
เราก็ไปถูกอะไร เวลาอยู่กับแม่ก็ สวดมนต์ไปก็นึกถึงแม่แผ่ให้แม่เขา
อ๋อดูแลทางกายอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องทางใจด้วย
จะดูแลทางใจด้วยปรับคลื่
ครับ
นจิตแกเวลาแกฝันแล้วก็ให้ฝันถึงพระ
อืม
ประมาณนี้
ครับ
เวลาแผ่เวลาแกนอนแล้วก็เป่าหัวแก นะโมพุทธายะหลวงปู่เพียงฝันเห็นหลวงปู่นะ
อืม เปิดบทสวดให้ฟังให้เอารูปหลวงปู่ไปให้แกเห็น
ใช่ ใช่
และ
ถูก
ถ้าเราดูแลแบบนี้โอ้โหสบายเลยนะครับ
สบายเนี่ย
แกอาจจะหายป่วยและแข็งแรง
ใช่
อาจจะเป็นไปได้ครับ
แล้วก็อยู่ ก็ท่านให้ดูแลไง
เมื่อก่อนอาจจะดูแลก็จริงแต่ว่าดูแลแต่ทาง
ใช่
ข้างนอกไงครับ
เวลาแกหลับเราก็สวดมนต์ไป สวดมนต์เวลาคนหลับเนี่ยมันไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ไง ขึ้นเวลาเราแผ่ไปเนี่ยมันจะฝันแกจะฝัน ไม่เหมือนปกติไม่หลับเนี่ย แกต้องคิดโน่นคิดนี่ใช่ไหม เวลาเราแผ่ไปแกกำลังคิดไม่ได้เรื่องได้ราวเนี่ยมันก็ไม่เข้าอยู่ดีอ่ะ มันคนละขึ้น
ครับ เดี๋ยวนี้ครับหลวงตาไม่ว่าจะคุยกับใครไม่ว่าเขาจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นภาพบ้านเขาหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นภาพแล้วบางที เขาก็พาไปที่ที่เราเห็นด้วยนะครับหลวงตาทำไมถึงเห็นทั้งที่อยู่คนละจังหวัดอยู่คนละที่
มันเป็นศาสตร์หลวงปู่ที่ท่านฝึกให้อยู่แล้วฮะถ้าคนมีพื้นฐานมีความเชื่อเนี่ย นึกถึงท่านบ่อยๆเนี่ย เวลาเรานึกถึงใครเวลาเรา คนพูดเนี่ยเวลาคนพูดกันเนี่ย มันก็จะรู้เลยอ่ะ อันนี้โกหกอันนี้โกหก
ครับ
อันนี้เรื่องจริงถ้าเขาพูดถึงบ้านก็จะเห็นบ้าน
อืม ครับ
แม่ฉันป่วยนะเนี่ยจะทำไงดีก็จะเห็นภาพแม่เขา
อ๋อ
มันจะมาจากตาหูจมูกลิ้นกายเข้าที่จิต
ครับ
แล้วส่งไปให้ ตัวรู้จิตตัวรู้ จิตเป็นตัวรู้มันรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงนี่ศาสตร์หลวงพ่อแท้ๆแหละ
อืม
ถ้าคนฝึกได้เนี่ย ชีวิตเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรก็บอกแล้วอยู่กับหลวงปู่นี่อยู่หลวงพ่อเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องมีอะไรกินนอนสวดมนต์อย่างเดียวนี่แหละ อยากรวยก็ได้ก็บอกแล้ว
ครับ
ตุ๊กหลวงตาพาไปตุ๊กไปไม่รู้กี่บ้านบางบ้านนะสุดยอดเลยกระดิกไม่ได้เลย พอนึกปั๊บเห็นภาพเลย
ครับ
อ้าวไปไหน
<laughs>
มา ควบคุมได้เลย
อืม
มีปัญหาว่าเชื่อท่านไหมแค่นั้นเองเชื่อหลวงปู่ไหม อยู่กับท่านไหม
ครับ อืม
ง่ายไหมเอา โคตรง่ายเลย แต่มันทำยาก
ครับ
มันลืม
ลืม
คลื่นมันเปลี่ยน คลื่นมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
พวกคลื่นทั้งโลกมันเป็นคลื่นของวัตถุ
ครับ
ถ้าเล่นวัตถุแล้วก็ไปเลยฮะ ไม่กลับมา ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
แป๊บเดียว
ไอ้โชคดีหลวงตาสมัยหลวงตาฝึกนะไม่มี
ครับอืม
มาที่ถ้ำก็ยังไม่มีเลยนะไม่มีโทรศัพท์ มันก็เลยฝึกง่ายอ่ะคลื่นมันก็เลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เพลินไปเพลินไปเพลินไปใครจะสนใจไม่สนใจไม่สนใจเลยเล่นอย่างเดียวเลย
<laughs> ก็อย่างดูหนังชั่วโมงนึงก็แป๊บเดียวนะครับเล่นเกมชั่วโมงนึงก็แป๊บเดียวนะครับ
ถูก
แต่สวดมนต์ในชั่วโมงนึงนะครับ
สวดมนต์แป๊บเดียวกับชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวเหมือนกันนะถ้าสวดเพลินนะ
อ๋อ ครับ
มันอยู่ที่ความตั้งใจ มันอยู่ที่ความพอใจความยินดี มันอยู่ที่ความเชื่อ ฉันทะ
ครับ
ความพอใจความดี <laughs> ฉันทะ
ถ้า
ใช่ ความพอใจความยินดี
ครับ
ความเพียร
ครับ
จิตจดจ่อ
อืม
แล้วก็พิจารณาทุกวัน ว่าทำไปแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ได้ผล
ครับ
มันเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะบทสวดหรือเป็นเพราะหลวงปู่
อืม
มันต้อง ห้าอย่างอะ
ครับ เพราะ
แก้ไขเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันก็ควบคุมได้อยู่แล้วทุก
ครับ
นี่เขาเรียกว่าฝึกจริงๆ
อ๋อ เพราะดูตัวเองก็รู้นะครับว่าเรามีความตั้งมั่นตั้งใจแค่ไหน
รู้ไม่รู้จักตัวเองคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ครับ
คนรู้ไม่รู้จักตัวเองแล้วไม่รู้จักใคร
อืม
ถ้ารู้จักตัวเองพอกับรู้จักมนุษย์ทุกคนนั่นแหละ <laughs> มนุษย์มันต่างกันตรงไหน
ครับ
ไม่ได้ต่างกันตรงไหนเลย หลวงตาเชื่อท่านนะถึงได้ทำได้ขนาดนี้ทุก ไม่ใช่หลวงตาจาก ตอนที่เป็นฆราวาสก็ไม่ใช่เรียนนะขี้เกียจเรียนด้วย เรียนหนังสือเนี่ย เรียนม.1 ก็ยังม.2 ม.4 ป.4 ยังอ่านไม่ออกเลยทุก เพราะ
ไม่ออก
หัวสมองไม่ดีกระทบ
นะครับ
เวลามีอุบัติเหตุมันหัวมันลง ลงพื้นหน่อย เรามาเช็คดูแล้วโอ้โหเราไม่ใช่ธรรมดาปานานี่ <laughs> แค่ชาตินี้ก็เล่นปานาไม่รู้กี่เท่าไหร่ <laughs> เพราะที่บ้านมันติดน้ำไง
ครับ
เรียนหนังสือก็จบไม่จบเรียนจบม.6 สมัยก่อนว่าจะต่อม.7 ก็ไปไม่รอด
อืม
ไปไม่รอดไม่เอาอะไรสักอย่าง
ครับ
ทานก็ไม่เอาขี้เถ้าก็ไม่เอา
แล้วแต่ทำไมตอนนี้หลวงตาถึงมีวิธีการจัดการบริหารดูแลมองทุกอย่าง
หลวงพ่อท่าน บอกหลวงตาเองอ่ะไหนๆเองมาฝึกแล้วเองห้ามห่างจากข้า
ครับ
ห่างจากพระ
อืม
ถ้าเองไปทางโลกมันจะยาว
ครับ
แล้วไปทางโลกแล้วก็มากับอยู่กับท่าน อยู่กับบทสวดไง อยู่กับการพิจารณาอยู่กับการแผ่ ก็เลยไปไหนไม่นาน เวลาคิดไหนไม่นานก็ไม่ได้ต้องกลับมา
ต้องกลับมา
เพราะท่านขู่ไว้ไง
ครับ
เดี๋ยวมันเองจะไม่กลับมานะเองไปแล้ว เองก็กลับไวๆหน่อยท่านบอก
ครับ อืม ต้องหายุทธ
มันต้องคิดออกแน่นอนนะถ้าเองอยู่กับข้าท่านบอกอยู่กับพระเนี่ยเพราะพระท่านมีทุกอย่างไง
ครับ
มีโลกมีธรรมด้วยไงกลัวท่านจะหลวงปู่กลัวท่านจะบารมีเต็ม ท่านก็เหมือนเราเนี่ยแหละท่านบอกเองก็เหมือนข้านั่นแหละข้าก็ฝึกทุกภพทุกชาติเกิดทำตายเกิดทำตายอยู่งั้นน่ะกลัวจะรู้ท่านบอก เองเป็นมนุษย์หรือเปล่า นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้ ครับผมเป็น เองต้องทำได้ ครับผมก็ทำได้ผมจะค่อยๆทำ
ครับ แต่หลวงปู่ต้องคอยช่วยหนูด้วยนะ
ใช่
ครับ
อย่าให้ผมขัดสนด้วยปัจจัยนะหลวงพ่อ
<laughs> ครับ
ผมไม่มีอะไรนะสวดมนต์นะ
การสร้างบารมีนะครับหลวงตา ยากไหมครับ
ไม่ยากอะ ง่าย ระวังจิต ไม่ให้เป็นทุกข์ก็แล้วกัน ระวังจิตให้อยู่เป็นปกติ
ครับ
อย่าไปฟังอะไรทั้งสิ้น
อืม
เวลาฟังไปแล้วมันจะไปตามเขา
โอ
บางทีเรายังไม่มีกำลังเนี่ย
้ ครับ
เรายังไม่รู้ ว่าใครเป็นใครไม่รู้ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็โดนหลอกใช่ไหม
โดนหลอก
โดนหลอกฆ่ากัน ทั่วโลกเลยฮะ ใช่ไหม ทั่วโลกเลยนะไม่ใช่ทั่วประเทศไทยนะ
เป่าหูนู่นนี่นั่นครับ
เป่าโน่นนี่นั่น โน่นอ่ะผมไม่อยู่ล้วนๆเนี่ย
ครับ
แต่มาถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยไปกับเขาแน่นอนนะ ความสงบจริงๆอ่ะมันคือความสุขนะ
ครับ
เนี่ยสวดมนต์เนี่ยสุขที่สุดแล้ว ติดนะ ถือว่าติดความสุขแต่กับติดความทุกข์จะเอาอะไรอ่ะ
ต้องความสุขนะครับ
สุขทางโลกนึกว่ามันจะสุขยืนนานเหรอ
ครับ
ไม่เหมือนสุขในการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะสุขตลอดนะ นอนอยู่คนเดียวก็สุขนะ
ครับอยู่ที่ไหนก็สุขทำอะไรก็มีความสุขเป็นปกติ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
คนมีความสุขมันคิดอะไรก็ได้นะ
ครับ
เพราะมีคลื่นของความสุข ไม่เห็นต้องคิดยากเลย โหหลวงตาสร้างวัดมาเนี่ยไม่เคยขอใครเลยนะโต
ครับ
ไม่ขอคือไม่มีไม่ทำจริงๆ
โอ้เพราะมีคนถามโหหลวงตาทำได้ยังไงมาจากไหนทำไมดูมีตั้งหลายที่และแต่ละที่ก็
เ
ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ขาไม่รู้จักพรหมปัญโยถ้าเขารู้จักแล้วจะหนาว
หนาวนะครับ
หนาวได้ไปเมืองหน้ามันเย็นอยู่แล้วไง
อืม